สวัสดีค่ะ ดูดวงชาวราศีเมถุนนะคะ ในเดือนสิงหาคม66นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องงาน เดือนนี้นะคะ ดูแล้ว อารมณ์ของเราอะค่ะกับการทำงานเนี่ยจะรู้สึกว่าขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกับว่าบางอารมณ์ก็ อยากทำเต็มที่ แต่ว่าบางอารมณ์เนี่ยก็รู้สึกว่ามันเบื่อค่อนข้างเบื่อเหมือนกันนะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องกอสซิบนะคะ มีคนที่คิดไม่ค่อยดีกับเราสักเท่าไหร่ในเรื่องที่ทำงานนะคะ จะมีการพูดนินทาในเรื่องที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เรา คนอื่นเนี่ยมองกับเราในแง่ไม่ดีนะคะ เดือนนี้ประมาณนี้นะคะ เรื่องการเงินของชาวราศีเมถุนนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรื่องเงินเดือนนี้ดูแล้วมีปัญหานะ ด้วยความที่เราหน้าใหญ่ใจโตอะค่ะ มีเขาเรียกว่ามีภาระที่จะต้องใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ เดือนนี้อาจารย์ดูแล้วมีปัญหา เครียดกลุ้มใจนอนไม่หลับ มีปัญหาเรื่องเงินเดือนนี้ติดลบนะคะ เรื่องความรักนะคะ เรื่องความรักเดือนนี้นะคะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ดูเหมือนกับว่าต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเองอะค่ะ ที่ไม่ค่อยมีเวลาที่มาจะสวีทหรือหวานแหววกันสักเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ต่อไปในเรื่องสุขภาพ สุขภาพนะคะ เดือนนี้ ให้ระวังเรื่องของการโหมงานหนักนะคะ ไม่มีเวลาพักผ่อน ทำงานหนัก จนเกินไปนะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องการยกของหนักด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องการแก้ดวงเสริมดวงนะคะ ของชาวราศี เมถุนนะคะ การแก้ดวงเสริมดวงนะคะ อาจารย์อยากจะให้ทุกท่านเนี่ย ทำบุญ ไปไหว้พระนะคะ ที่ วัดหลวงอะค่ะ วัด อะไรก็ได้ที่ใกล้บ้านท่านนะคะ ที่ท่านเคารพนับถือนะคะ ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ให้คุ้มครองท่านนะคะ แล้วก็เรื่องร้ายๆเนี่ยจะดีขึ้นนะคะ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง